สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Piglet and Twin วันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า Happy New Year นะคะ ขอให้เฮงๆ
ใช่
ปังๆ นะคะ
ใช่ค่ะ
ต้อนรับต้นปีนะคะ เราก็อยากจะป้ายยาค่ะ สิ่งของดีๆ ที่อยากให้ทุกคนช้อปปิ้งกันนะคะ ต้นปียังพอมีเงินอยู่เนอะเออ
ใช่ เออ หรือว่าหมดไปแล้วก็ไม่รู้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับรองพื้นสุดปังของเนยกับแจมนะคะ
อันเนี้ยช่วงเนี้ยเนยใช้บ่อยมาก ผิวมันจะดูดี มันจะดูเด้ง มันจะดูแบบกำลังเป็นผู้ดีอะ
อ่าฮะ
จะเธอ
โอเค
ใช่ นี่มันเป็นแท่งแบบนี้ ผู้ชายอาจจะงงว้ายรองพื้นเป็นแท่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> ต่อมานะคะรองพื้นของแจม
ใส่บาตร
รองพื้น อยู่ทนแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตกน้ำไปเล่นสงกรานต์ กินหมูกระทะอะไรก็คือยังอยู่
ใช้แต่งหน้ารองพื้นกุชชี่ไปกินหมูกระทะนะทุกคน โอเค ได้ เป๊ะ
เริ่มที่เนยก่อนเลย
อ่ะ ได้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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคค่ะสำหรับอันนี้นะคะก็คือรองพื้นทั้งหมดของเนยนะคะ
อ่า
แต่แบบบางอันมันก็ก็ไม่เชิงว่าเป็นรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ใช้ได้นะ
อืม
มาที่ตัวแรกก่อนเลย อันนี้ของเนยนะคะ เป็นอันนี้คือรองพื้นแบบรองพื้น ใช่อันเนี้ยก็คือจะแบบว่ามีความแมตต์พอเวลาใช้แล้วผิวจะดูไม่มันไม่เงา
อือหือ อ่า
เออก็คือจะแบบเรียบเรียบอะแบบดูแล้วอุ๊ยหน้าไม่ไม่มันเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เหมือนแบบว่าเป็นคนหน้ามันมาก
อ๋อ
หรือว่าวันนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเราจะต้องแบบออกไป outdoor หรือว่าต้องแต่งหน้าตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตากแดดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช อะไรอย่างเงี้ย เนื้อดีมาก มันไม่ได้เป็นเนื้อที่เหนียวอะ มันไม่เหนียวเลยใช่
อ่า
อันนี้คือใช้บรัชนะคะ แบบว่าในการลงรองพื้น หรือจะใช้นิ้วเกลี่ย หรือจะใช้ฟองน้ำก็ได้หมดเลย แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหน แต่ส่วนตัวเนย
อืม
recommend ว่าใช้แปรง
อืม
ใช่ ใช้แปรง คือถ้าเกิดใช้แปรงก็จะเป็นแบบบางเบาไม่หนา
อ่าฮะ
ใช่ แต่ถ้าเราต้องการแต่งหน้าออกงานหน่อยอะไรเงี้ย อาจจะใช้ฟองน้ำตบเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ใช้ได้ อันนี้ไม่จำเป็นต้องลงแป้งเลยนะ
เวลาพอเรารองพื้นเสร็จแล้วพอมันเซ็ตตัว
เซตตัวแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องแบบไม่ต้องทาแป้งทับโดยที่ไม่หนาเตอะเกินไป แล้วก็ปกปิดได้ดีด้วยตัวนี้
อืม อ๋ออันนี้เป็น full coverage ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็คือสีอ่ะมันดีมีหลายเฉดมาก แล้วก็จะบอกว่าสีเขาแบบ blend เข้ากับสีผิวคนเอเชียได้ดีเหมือนกัน
โอเค
อันนี้คือตัวนี้ที่เนยแนะนำนะคะ อันต่อไป อันนี้ของยี่ห้อ เอส โฟร์ นะคะ อันเนี้ยช่วงเนี้ยเนยใช้บ่อยมาก เพราะว่าเนื้อเขาจะ liquid แบบมากกว่าตัวนี้อีกอันนี้จะมีความแบบฉ่ำน้ำฉ่ำวาว
อือฮึ
แล้วก็มีความเงา แต่ว่าไม่เงาถึงขั้น cushion ผิวมันจะดูดี มันจะดูเด้ง มันจะดูแบบกำลังเป็นผู้ดีอะ
อ่าฮะ
จะเธอ
โอเค
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เอ่อเป็นแบบมีรอยเยอะหรือเป็นสิวอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะไม่ได้ปกปิดถึงขั้นที่ว่ากลบมิดขนาดนั้น
อืม
อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วยอะไรอย่างงี้
อืม อ
แต่ว่า
ืม
เนื้อเนยว่ารู้สึกว่าเนื้ออันเนี้ยกำลังดี เวลาจะแต่งหน้าไปออกงาน หรือแม้กระทั่งแบบว่าวันสบายๆอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็ใช้ได้ อันนี้คือนิดเดียวก็เกลี่ยได้ทั้งหน้าเหมือนกัน
อ๋อ เป็น feel งานผิว
ส่วนตัวต่อไป Foundation เป็นรองพื้นแบบ stick นะคะ เป็นแบบเป็นแท่ง อันนี้ก็คือเนยพกพกพา เป็นรองพื้นที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้เลย นี่มันเป็นแท่งแบบนี้ ผู้ชายอาจจะงงว่ารองพื้นเป็นแท่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเราทาใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็ใช้จะใช้แปรงหรือจะใช้นิ้วหรือจะใช้แบบฟองน้ำเกลี่ยอะไรเงี้ย คือเนื้อเขาจะกลายเป็นเหมือนแบบมีความชุ่มฉ่ำขึ้นมา
อืม
ตอนแรกมันยังเป็นแท่งอยู่เลย แต่พอปาดแล้วเกลี่ย มันกลายเป็นชุ่มเกือบจะเป็น cushion อะ
อ่า
เออ มันชุ่มแบบเกือบจะเป็น cushion เลยอะแล้วก็มีความแบบเงา glow แล้วก็มันกระจายมัน blend กับผิวได้ดีมาก ไม่เป็นปื้นเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ยเนยแบบเวลาเนยไปไหน หรือว่าวันที่เนยรู้สึกว่าเนยไม่ได้อยากแต่งหน้ามากอะเนยก็เอาอันเนี้ยพกแล้วก็เหมือนแบบว่าแค่แบบตบกบกบใต้ตา เฉดสีก็ดีมากด้วยสำหรับคนเอเชีย หน้าแห้งก็ใช้ได้
อืม
หน้ามันก็ใช้ได้ คือเนื้อแบบ
อืม
อยากให้ทุกคนลอง อันเนี้ยคือปกปิดตั้งแต่ระดับบางเบาเลยอะ
อืม
จนถึงแบบปกปิดได้แบบปกปิดเลย
อ๋อสำหรับสาวๆคนไหนที่ไม่ได้อยากมีรองพื้นหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยซื้อทีเดียวให้มันง่ายๆจบๆ
อืม อ่ะ ใช่ใช้ได้เลยอันนี้
อ่า
แนะนำ ส่วนอันต่อไปค่ะ
อืม
ก็ไม่เชิงว่ารองพื้นมันก็คือ cushion นะคะ เป็นยี่ห้อน้องใหม่ที่แนะนำยี่ห้อคีทนะคะ
อืม
เนยรู้สึกว่ามันแบบ มันค่อนข้างที่จะออกไปทางแบบเป็นรองพื้นแบบเหมือนพวกเนี้ย
อืมอืม
ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ touch up มันเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือถ้าเกิดแบบวันที่เราแบบแตะๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ได้ตามสไตล์ cushion อะไรเงี้ยใช่ไหมหรือว่าแต่งหน้าออกงานอะไรเงี้ย พอเราแบบเหมือนเหมือนเพิ่มอะเพิ่ม layer มันลงไปอะไรเงี้ย ก็คือใช้ได้เลย แล้วก็
อืม
เนื้อเขาจะเป็นแบบว่า silky
ไม่ได้เงาฉ่ำแบบว่า
เงา ฉ่ำจนแบบ
ออกไปตากแดดแล้ว รองพื้นหลุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ ใช่ใช่ อันเนี้ยคือสามารถอยู่ได้แบบทั้งวัน แล้วก็มีความอย่างอย่างวันวันนี้ที่เนยใช้คือตัวนี้
อ่า
ใช่ อันนี้คือตัวนี้เลย คือมันก็จะมีความแบบ glow silky แต่ก็ไม่ถึงกับเงา เงา
อืมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หนาเหมือนกับแบบว่าแต่งหน้าไปงานตอนกลางคืน
อืม
ใช่ มันก็คือแบบเป็น everyday look ได้อะไรอย่างงี้
อ๋อสำหรับคนที่แบบแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งบางคนบอกว่าเอ้ยพวกรองพื้นมันใช้ยากส่วนใหญ่นะ
อ่าใช่เพราะว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยเข้าใจว่าพอเป็นรองพื้นอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวต้องมีทั้งแปรง
อืม
มีทั้งแบบเป็นเอ่อ
เออ
blush ตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือแบบเกลี่ยไม่ไม่เป็น
ใช่หรือว่าเป็นฟองน้ำแบบใช้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะไม่ถนัดก็เลยจะใช้เป็นแบบ
อืม cushion ก็จะง่าย
เป็นแบบ cushion เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็แนะนำอีกอันหนึ่งเหมือนกันว่าแบบใช้ได้แบบดีเลย
เออ ข้อ
ต่อมานะคะรองพื้นของแจม อันนี้คืออะไรคะใส่บาตร
รองพื้น
ถวายสังฆทาน
นี่ฉันมีหลายอันจ้ะ
เออจะเป็นบุคคลที่รองพื้นเยอะนะเอาตรง
รองพื้นแจมเยอะมาก ใช้ทุกอันเลย คืออย่างนี้ค่ะ เวลาเราใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เราจะแบบแล้วแต่สภาพของแต่ละวัน แล้วแต่ผิวของแต่ละวันแต่ละ day เริ่มจากตัวนี้ของ Tom Ford นะคะ คือข้อดีของ Tom Ford รุ่นนี้เลยค่ะ คือว่ามีหลายเฉดสีให้เลือก แล้วก็เหมาะสำหรับการที่เราแต่งหน้าแบบต้องอยู่ทั้งวัน คือมันให้ full coverage แต่ว่าเวลาเรามองอ่ะมันได้งานผิว
อ่า
อยู่ด้วยเออ แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ พอเรารองพื้นเสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องใช้ setting powder ไม่ต้องทาแป้งทับเลย
อืม
ปล่อยไว้ประมาณสักแบบ หนึ่งถึงสอง นาทีอ่ะ ก็คืออยู่เลย
อ่า
ใช่ อันนี้ดีมากจริงๆ แนะนำให้เนยลองใช้
อันนี้ก็คล้ายๆอันนี้
ใช่น่าจะคล้ายๆกัน อันนี้นะคะดีมาก ต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นรองพื้นของ Gucci นะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า Gucci เครื่องสำอางมันดีไหม เพราะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ major ของมันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
จะบอกว่ารองพื้นของ Gucci ดีมากเลยค่ะทุกคน
อ่า
ดีมากแบบเหนือความคาดหมายนะคะ อยู่ทนแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตกน้ำไปเล่นสงกรานต์ กินหมูกระทะอะไรก็คือยังอยู่
ใช้แต่งหน้ารองพื้นกุชชี่ไปกินหมูกระทะนะทุกคนโอเค ได้เป๊ะ
แต่ว่าอันเนี้ยค่ะจะมีความหนามากกว่าตัว Tom Ford ก็คือว่ามันจะใช้กับงานที่จริงจัง Finish Look ของมันคือดูเป็นทางการเลย
อื ม
มันเข้าร่องผิวดีมาก พวกร่องใต้ตา
อ่า
พวกร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ย จะแบบไม่เป็นไม่เป็นย่นๆอะแต่ว่าราคาก็แรงเหมือนกัน แต่ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้ม นี่เนื้อมันจะแบบมีความหนืดหนืด
อ๋อ รองพื้นแบบรองพื้นอย่างเงี้ย
เออมันรองพื้นแบบรองพื้นเว้ย
รองพื้น
ตะโกน
เออ
เหนียวเหนียวนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เหนียวมากขนาดนั้น แต่ แต่ว่าถ้าเราใช้แบบมือเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะ
ไม่ควร
ไม่ไม่ค่อยเรียบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ควรที่จะใช้แบบ เป็น brush อะไรอย่างเงี้ยเออ
แปรงรองพื้น
เป็นแปรงรองพื้นมากกว่า โอเคค่ะ มาที่ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ค่ะ ถูกและดีอีกแล้ว ฉันชอบ <laughs> Maybelline New York นะคะ
แจมก็สาวกเมเบลลินเหมือนกันนะ
เฮ้ย มันถูกและดี
อืมอืม
มันดีมาก นี่เขาบอกเคลมอยู่ได้แบบ สามสิบ ชั่วโมงเลยนะ <laughs> แต่อยู่จริง
พีค
ก็จะเป็นเนื้อแบบ full coverage ปกปิดรอยสิวรอยอะไรเงี้ย เหมือนกับ สอง ตัวที่ผ่านมาเลย ก็พูดเร็วๆก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าข้อแตกต่างเนี่ยก็คือตัวเนี้ยค่ะ ตัวของ Maybelline น่ะ ก็คือว่าเกลี่ยยาก อันเนี้ยจะมีความแบบพอเราลงไปที่ผิวปุ๊บ รีบเกลี่ยมันนิดนึง
อ๋อมัวแต่คุยโทรศัพท์หรือทำอะไรเพ้อเพ้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จะมัวแต่คุยโทรศัพท์ไม่ได้ ใช่ แล้วก็ตอนก่อนที่เราจะลงลงรองพื้นอะเราต้องมีการแบบเตรียมผิวของเราให้มัน
ให้มัน
ให้มันดีก่อน เพราะว่าอันเนี้ยค่อนข้างแห้ง
อ่า
ก่อนที่เราจะลงอันนี้เราต้องแบบทาครีมฉ่ำๆไปเลย แต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนหน้ามันจัดๆอะค่ะ
อืม
ก็อันนี้น่าจะเลิศมาก แต่แจมแบบเป็นคนหน้าแห้ง
อืม
แต่ว่าแจมชอบความจริงจังของมันไง
เออแต่แปลกนะแจมเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งอะแต่ชอบใช้รองพื้นที่
<laughs> อืม
matte
ชอบ finish look ของ matte อะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่แจมจะแต่งหน้าแบบแมท
เออ ไม่ไม่ค่อยชอบแต่งหน้าให้มันแบบเยิ้มเยิ้ม
ส่วนหน้าเนยอ่ะผู้ชายจะงงว่าเหมือนแบบซับหน้าไหม
หน้ามัน ซับหน้า
ซับหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ซับหน้าเงาค่ะไม่ซับค่ะอย่างงี้
เออ ใช่ อะไร
ใช่แต่ผู้ชายทุกคนจะไม่เข้าใจเราไง
ใช่ ของแจมอาจจะเบอร์แบบเลือกเบอร์ขาวมาก เพราะว่าแจมชอบมีรองพื้นหลายเบอร์แล้วเราก็จะ blend กันอย่างนี้ คือเพราะว่าบางช่วงชีวิตของแจมบางทีก็ หน้าดำบางทีก็หน้าขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็เดี๋ยวเหลืองบางทีก็ neutral อะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่รู้ทำไม
อืม
นี่เห็นนะ พอมัน blend มันก็จะได้เป็นสีที่ถูกต้องของเรา
อ๋อ
เออ ก็คือทาออกมาเราก็จะได้แบบนี้เลย
อืมอืม
มันจะเห็นว่ามันจะแบบมีความหนาๆนิดนึงอะไรเงี้ยเออ
อืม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 
จบไปกับหมวดหมู่รองพื้นของแจมนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ cushion ค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือใช้ดี เป็น เป็น cushion ที่ทาระหว่างวันแล้วมันไม่ค่อยเยิ้ม คือปกติแล้วอ่ะ cushion ของเกาหลีอะค่ะ หลายๆแบรนด์เลยส่วนใหญ่อะมันจะเป็นสภาพอากาศของคนเกาหลีเนาะ ก็คืออากาศมันจะแบบไม่เหมือนบ้านเราอะ บ้านเราก็คือ
บ้านเรามันร้อนอะเนอะ
หน้าไหลหมด
ก็คือต้องเดินห้างอย่างเดียว
จริง ตัวเนี้ยค่ะ รุ่นเนี้ยของ Laneige เนี่ยเป็นรุ่นที่ตากแดดอ่ะ มัน มันไม่เละ มันไม่ละลายลงมา
อืม
เออ แต่ว่าก็มีความแบบ มีความเงาเงา finish look แบบว่า ไม่ ไม่ matte เอออันเนี้ยใช้ดี
อืม
แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ อันนี้
อันนี้ก็ดี
อันนี้ cushion ของ เอสโป นะคะ ถ้าหน้ามันมากๆ แจมก็ไม่แนะนำ เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ มันจะฉ่ำแบบฉ่ำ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 
แต่เออแต่เราก็ชอบแต่ว่าเราไม่ได้เอามาเพราะแบบเราเราสรุปรวมว่ามันไม่ใช่ <laughs> รองพื้น
<laughs> คืออันเนี้ยค่ะ มันจะแบบมีความฉ่ำมากๆเลย คือพอเราแตะเข้าไปแล้วอะ ต่อให้มันผ่านไปสักแบบ สิบถึงสิบห้า นาทีอะ มันก็จะไม่ ไม่แห้งขนาดนั้น
แล้วก็อันนี้จะแบบบางบาง
ใช่ มันจะบางมากสำหรับคนที่มีรอยสิวผิวต้องกบนู่นกบนี่อ่ะ
บางมาก
อันนี้ก็จะกบไม่ค่อยอยู่ใช่
ไม่ได้ใช่
แต่ว่าจะเป็นแบบงาน skin skin อะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่เราชอบนะสวยมากอันเนี้ยผู้ชายดูไม่ออกเลยว่าว่าใช้
ว่า อ่าใช่ อันนี้
อันเนี้ยดูไม่ออกว่าแต่งหน้า
อ่า จริง
นึกว่าผิวสวยโดยอัตโนมัติ
ใช่ ผิว glow glow เงาเงา
ใช่ ใช่แต่ว่าอันเนี้ยต้องคนที่เหมือนแบบผิวหน้าแบบดีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ ใช่ ต้องแบบไม่มีริ้วรอย
ใช่ไม่มีริ้วรอยหรือว่าสิวอะไรอย่างงี้
อืม ใช่ อ่ะ อันสุดท้ายนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของคนไทยนะคะ ยี่ห้อเซวา อันนี้เนี่ยจะเป็น cushion ที่เหมาะสำหรับคนไทยมากๆ
พอสร้างมาโดยคนไทย
เพราะว่า เออ ใช่ ไม่ คือปกติ cushion สัญชาติเกาหลีเนี่ย มันจะมีความเงาใช่ไหม แล้วก็มีความที่แบบมันจะเหนียวเหนียวหน้าเรานิดนึง เออ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ matte ไม่ matte มันก็จะมีความเหนียวนิดนึง แต่ว่า cushion อันนี้นะคะ จะเป็น cushion ที่ไม่เหนียวเลย
อืม
คือพอเราทาไปที่หน้าปุ๊บ นับ หนึ่งถึงสิบ วิในใจ มันจะแบบเนียนแล้วก็เหมือนแห้งเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นรองเหมือนเราทาแป้งไปแล้วเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะเออแต่ว่าจะค่อนข้างมีความหนานิดนึงจะไม่ได้
เหมือนเราทาแป้งอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
look แบบมันจะไม่ได้ glow glow หรืออะไรอย่างนี้นะมันจะเป็น look แบบให้ความ matte อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าคนไหนที่ชอบแต่งหน้า feel เหมือนแบบทาแป้งอ่ะ
ใช่
ก็คือต้องอันนี้
ใช่ อันนี้ finish look มันจะเหมือนเป็นเหมือนรองพื้นอย่างเงี้ยเลยอะ
อ๋อ
เออ แล้วก็มีความหนานิดนึงปกปิดแบบค่อนข้างหนา เออตอนที่เราแต่งหน้าค่ะ
อืม
อาจจะต้องเกลี่ยใต้ตาดีๆนิดนึง แต่สำหรับใครที่ผิวมันไปเดินแบบสนามหลวงแล้วแดดมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ
สนามหลวงว่ะ
<laughs> ก็คืออันนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยเออโอเคค่ะ
อืมอันนี้
ก็เป็นการจัดอันดับนะคะ รองพื้นของเรานะคะ ตัวท็อปที่เราชอบที่เราใช้กันบ่อยๆนะคะ
ใช่
ใครถูกใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะของดีบอกต่อ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้คือแบบเป็นรองพื้นที่เราคัดมาแล้วนะคะว่าเหมือนแบบเออมันใช้ดีคือใช้ดีทุกตัว
ใช่ ผิวสวยต้อนรับปีใหม่กันนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ใครแบบอุ๊ยใช้รุ่นไหนมันดีเบอร์ไหนมันเลิศอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเจนจะเข้าไปตอบให้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะ